ประมาณ 30ขออภัย 60 ท่านนะคะที่มาร่วมสัมมนาในได้กล่าวเปิดงานขอเรียนเชิญอนุญาตเรียนเชิญท่านประสงค์สำคัญในการจัดงานสัมมนาในครั้งนี้นะขอ
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนา พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2506 ทัดไว้ว่า จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมของแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ร่วมและการบูรณาการของทุกภาคส่วน ซึ่งทุกฝ่ายจะต้องมีความรู้ประชุมสัมมนาเชิงบูรณาการสื่อสังคมออนไลน์ สร้างการรับรู้ เป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์ประกอบด้วย การประชุมสัมมนาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้งานด้านการประชาสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงาน ปฏิบัติงานกับ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำนักงานคปต.ส่วนหน้า ได้รับเกียรติจากออนไลน์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ยังมีการเสวนาใน
กับงานด้านการพัฒนาแล้ว งานด้านการสร้างความเข้าใจก็เป็นหน่วยงานและสื่อต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยหน่วยงานใน รวมทั้งสื่อมวลชนภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดให้ข้อมูลข่าวสาร สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้สำคัญขยายผลเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างพี่น้องประชาชนสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับ นโยบายการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้และการปฏิบัติงานของผู้แทนช้างมงคลหัวหน้าผู้แทนพิเศษของรัฐบาล มายังทุกท่าน โดยให้นำศาสตร์พระราชริมทะเลนะครับ ท่านนอนที่ริมทะเลคืนหนึ่งเนี่ยอายุจะยืนขึ้นไปอีก1 ปีนะครับ จากใจของผมเองนะครับจะได้พูดให้บ้างในเรื่องความยุติธรรมต่างๆก็อาจจะพลาดพลั้งคลาดเคลื่อน แต่เราก็ได้อาศัยสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย ช่วยกันได้ถูกละเลยไปในหลายๆเรื่องซึ่งผมเห็นว่าพวกท่านทั้งหลายนี่มีบทบาทพิเศษท่านต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะครับ ว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเกิดขึ้นว่า ถ้าสื่อไม่ช่วยกันกดดันแล้วก็ ผลมันจะไม่ปรากฏอย่างเช่น
สาม ครับ 1 2 3